สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดจังกึมจะมาผัด <laughs> วันนี้แดจังกึมจะมาผัด ผัด ผักบุ้งไฟแดง <laughs> ผักบุ้งไฟแดงก็มีส่วนผสมก็ใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ น้ำมันหอยผงชูรสนิดนึง น้ำตาล แล้วก็พริกกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่นี่นิดนึงนะ ใส่น้ำมันก่อน ผัดผักบุ้งไฟแดงใต้คอนโดนะคะ <laughs> แดจังกึมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ <laughs> น้ำมันนิดนึงพอค่ะ มาดูกันค่ะ ให้เขาแบบรอแป๊บนึงให้เขาเดือดมากๆก่อนนะคะ คอนโดคอนโดนี้ซื้ออาหารมาทำเองได้นะคะเพื่อนๆซื้อกับข้าวซื้ออาหารอะไรเงี้ยมาทำเองได้ ทำแบบ ซื้อปูอะไรมาลวกซื้อปูมาตำส้มตำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ผักบุ้งไฟแดง ใต้คอนโดนะคะ เดี๋ยวเตรียมใส่ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ควันมันขโมงขโมงกันเลยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ดีแล้วปิดป้ายแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเรา <coughs> ตั้งไฟเดือดนะคะเพื่อน เราผัดแค่นี้แหละ ไปนะ ล้างนี่ก่อน นี่แป๊บ สูตรง่ายๆค่ะ สไตล์ครัวฮอลแลนด์ อยากกินก็ทำกินเอง เอากุ้งไฟแดง ล้างกระทะก่อนค่ะ เดี๋ยวไปกัน อี ไปแล้วเด้อไปกินผักบุ้งไฟแดงข้างบน ไปแล้วนะ ขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา by พิงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บาย